ก็รักเจเน่ให้กาเราเกตนอกเลยเนาะนกเลนซาลาลีเนาะนะสภาพดูลยสัดเจ็ดตืดอั้คู่นี่นะนะซั์ชิ้ๆเลยสัตว์ดูเดี๋ยวก๋ยมะนาวแป้งเนาะนี่ไงนะซั์ชิ้ๆดิซัดอุ้ลึกเลยลึกเลยลึกเลยโวล่นี่ก๋วยมะนาวนะชิ้ๆเดี๋ยว น่ดูซาีซเลยกอยไหนตนกเลนกเลบเอบนาเดเนาะซาีาบ่มาเทลูลูกก o n a นี่ก n y a นี่ดีเนาะ ส mm. hey. er like <wh> ั์อุดตะเคกลานว่าว่าจะมาเลีมาปลอไดไหสัดอิทธิล่ออ่ไม่มาเลยมาปลอเนี่ยสักเดีดะสักอาทิคอยมะนาวแป้นนะ มาบาดขายซิป่ารอพี่เนาะกล้วยเชื้อรากบักคะเล่ค่ํามาแลเนาะว่าซั่ต่อยนะดูเอาบานอดีนะครับสัวสดูเเลยะอาจารย์นี่เนาะสว่ากมาไวอาา ต้นกลเบุนบุนเซอยดูปน้องอ่อเฮบูนเทบเน่ลยนะบุเน่เดดสู้รอแบบดูลบัดบักลอยเดีตอต่อยบักขายเดสีดฟ้าาสะอามารสอเท่่ะาเยเ จะซัดมทอดเลยเจ้านี่เนาะเป็นวัเนาะกัวรึเปล่าะกบรลุวัตถุนกเล่นเนาะไปออดเดบุยออดเดียประกาปุยอีซีเดบุยเคมีเดียกลอยเอเนาะอ่ะเดีนยวขี้กิโี่กิล่ ใจนาะเพื i i i at, ่อนเนาะ่รกดติดตามไว้จนเพื่อพ่อเนาะในภาษาสูบเลาเาสูบเาเรถ้ากตกถนอกเกลี่ยมาขึ้มาขู่มาขู่ซะมาขู่ตน้มูนี่เนาะพ่ด้ต้อนนี่เนาะโอ้ยจีนี่แชมมาเนี่ยนอกเกลี่ยว่าจะเนาะ น <laughs> ี่เนาะพุ่นเนาะอ้ยเ้กดติดตามไว้ซินาะพุ่นเนาอ่านี่มาเผยพระเจ้าเนาะ